โอ้ยเฮียก็ถูกแล้วดิไอ้เฮียถูกแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยถูกว่า
อ้าว
โคตรเฮียเลยโอ้
ไปข้อสองครับ
โอ้โห
คนเหี้ยอยู่
เบอร์เจ็ดนะ
เดี๋ยวไปรู้
อ่า
เออ
ไป
โอ้ยเฮียใครวะเย็นแม่
สวัสดีครับพบกับรายการบอลไทยใครก็ได้ครับเราจะเชิญใครก็ได้ในวงการฟุตบอลเนี่ยมาเล่นเกมโชว์มาตอบคำถามวัดความรู้ในวงการฟุตบอลไทยกันนะฮะซึ่งเทปแรกแขกรับเชิญของเราก็ไม่ต้องแนะนำตัวให้เสียเวลาครับเขาขึ้นมาที่หน้าจออยู่แล้วฮะคนนึงเป็นนักเขียนลงเพจที่มีวลีที่กินใจบทความซึ้งกินใจโลกสวยมากๆส่วนอีกหนึ่งคนครับเป็นคนที่ไม่มีงานเขียนครับแม่งไลฟ์ด่าไปวันๆนะฮะแล้วก็เรียกทัวร์ไม่พักเลยอ่ะข้างบนมาอยู่แล้วพี่ตู่พี่จอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คืออันนี้ก่อนก่อนจะไปคุยเนี่ย
คือ เชิญแขกรับเชิญนี่มันคือมันแบบว่าขาวกับดำเลยนะ
ล่าสุดเนี่ย
ยิงกับหยาง
เออ
ล่าสุดคุณจรเนี่ยเขาไปไลฟ์สดที่ main stand และเขาก็รู้สึกว่าเขาโดนทัวร์ลงหนักมากเขาก็เลยนอยไปวันสองวันผมก็เลยบอกเขาว่า
อ่า
คุณไปคุยกับคุณตู่แนะนำได้เรื่องการโดนทัวร์ลงเนี่ยเขาถนัด
เออ
เรื่องเรื่องทัวร์มันเรื่องธรรมชาติ
คือจริง
เออ
มันไม่ได้ตัวลงหรอกมันเหมือนกับว่าวันนั้นมันมีแบบมันต้อง discuss กันในหลายๆจังหวะไง
อืม
โดนแม่งทั้งสองฝั่ง
อันนี้คือรายการปัญหาชีวิตป่ะครับ
อันนี้คือขับ
สนามอารมณ์ป่ะ
ขับไฟเดย์สนามอารมณ์
เออ
ไปเดียว
อ้าววันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ไม่ต้องมาดามงดราม่าอะไรครับพี่วันนี้เชิญพี่สองคนเนี่ยในฐานะที่อยู่ในวงการฟุตบอลไทยมา
เออ
อ่า
ยาวนานนะฮะอยู่แล้วก็มีความรู้มีเรื่องประสบการณ์เยอะแยะมากมายเนี่ยก็เลยจะมาเล่นเกมกันครับเราเรามีเกมง่ายๆนะฮะเดี๋ยวดูกติกากันนะ กติกาการแข่งขันแข่งขันกันทั้งหมดสามรอบรอบที่หนึ่งนักเตะปริศนาเราจะมีโลโก้ปริศนาเกี่ยวกับเส้นทางการค้าแข่งของนักเตะใครตอบถูกข้อละหนึ่งคะแนนรอบที่สองจิ๊กซอว์และคุณสมบัติมีภาพจิ๊กซอว์และคุณสมบัติมาให้เลือกเปิดเลือกตอบกันใครตอบถูกได้ไปข้อละสองคะแนนและปิดท้ายที่รอบที่สามถามตรงๆถามตรงๆไม่มีช้อยใครแม่นกว่าใครเป๊ะกว่าใครตอบถูกรับไปสี่คะแนนจบเกมใครคะแนนเยอะสุดเป็นฝ่ายชนะ เรียบร้อยกติกานะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะเราจะมีทั้งหมดสามรอบใครตอบเยอะสุดได้ไป
จอนจะ ได้เปรียบเพราะว่าจอนเคยแข่งแฟนพันธุ์แท้มาแล้ว
เออมันจะคล้ายๆกัน
กูเนี่ยกูเนี่ยแพ้ไม่เป็นไรแพ้นี่คือเสมอตัวเพราะว่ากูไม่ได้เป็นระดับแฟนพันธุ์แท้แต่ว่าถ้าจอนแพ้เนี่ยกูบอก
เออ
แม่งโยนความกดดันมาตอนไอ้เหี้ยแล้วอัดอะไร
เลย เออ โอ้อันนี้แฟนพันธุ์เทียมแล้ว
เออแล้วอัดกันอัดดึกด้วยนะเสียสมองไม่พร้อมด้วยนะ
เออเออสมองมันเริ่มมันไม่มันไม่คล่องตัวแล้ว
เอออ่ะข้อแรกเนี่ยผมให้เกียรติแฟนพันธุ์แท้ได้เลือกก่อนนะฮะนี่คือนักเตะคนไหนครับเลือกเปิดหนึ่ง
มา
หกที
ข้ออ่าเปิดหนึ่งข้อแล้วตอบถ้าใจถึงเนี่ยเขาจะไม่เปิดข้อแรกกับข้อสุดท้ายเพราะมันง่ายไง
เอาเฮียกดดัน
ข้อสาม
<laughs>
เอาข้อสาม
ข้อสามนะ
เอ้ยไม่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดเออคิดใหม่เพราะว่าถ้าเอาข้อสามเดี๋ยวเขาจะไปเอาข้อสองกับข้อสี่เอามามันติด
ไอ้ ไอ้มันมีวางแผนว่ะ
โอ้
ไอ้เชี่ยมันจริงๆมันติดกันถ้ามันติดกันอ่ะมันจะมันจะตัดตัว
วางแผน มันรู้แล้วเออ
เออ
ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเอาหนึ่งเนี่ยแม่งก็พูดไอ้เชี่ย
อันนี้คือนักบอลไทยที่เคยเล่นอยู่หรือว่าเลิกเล่นไปแล้วหรือว่าเล่นปัจจุบันเนี่ย
ได้หมดเลยแต่ว่าอยู่ในวงการอยู่ในวงการฟุตบอลไทย
อ๋อโอเคโอเค โอเคไม่ผมเลือกที่หลังผมได้ได้เปรียบอยู่แล้ว
ไอ้เชี่ยพูดเหมือนไอ้เชี่ยผมเลือกทีหลังแม่งไม่ได้เปรียบเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเค
ขิงเลยขิงชีวิตต้องขิง
เออ
อ่าสามสาม
เอาโอเค
เหี้ยทำอะไรไม่ได้แล้ว
เฮีย
เมืองทองครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยทีมที่สามเมืองทองเหรอ
โอ้โหไอ้ไอ้เหี้ยเลยอ่ะ
คิดว่านะแวบแวบหนึ่งว่ะ
อ่า
ธนบูรณ์เกษารัตน์
ธนบูรณ์เกษารัตน์นะฮะทำไมทำไมถึงเลือกธนบูรณ์
ไม่รู้มันแวบเข้ามาในหัวก็ทีมที่สามมันเป็นเมืองทองไง
อ่ะคุณลองไล่คุณลองไล่หน่อยคุณลองไล่หน่อย
ทีมแรกบางกอกเอฟซี
ทีมแรกบางกอกทีมที่สองบีซีเทโรวะ
เทโร นี่แล้วก็ไปเชียงรายไงแล้วก็ไปท่าเรือแล้วก็บีจีนี่เกินแล้วธนบูรณ์อ่ะ
อ๋อแม่งมีหกทีมนี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบางกอก
เฮ้ยไม่ได้แล้วยกเลิกคำตอบไม่ได้นะเว้ย
ไม่ยกไม่ยกไม่ยกเอ้ยมันมีสิทธิ์นะเว้ยบางกอกเทโรเมืองทอง
อ่ะอ่ะ เออ
เกินแล้วไป
เออ
เชียงราย
เชียงรายไปบีจีอีก
มาบี มาจบที่ท่าเรือหกทีม
ท่าเรือเอ้ยท่าเรือเออว่ะใช่ว่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้า จะรออะไรกันล่ะ
โอ้ยเฮียก็ถูกแล้วดิเฮียถูกแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยถูกว่า
อ้าว
โคตรเฮียเลยโอ้
ไอ้เหี้ย
ได้เหรอวะเฮียเอ้ย
นี่
อ้าวเรียบร้อย
คุณตู่นี่เขาเรียกว่าระดับแฟนมันแท้
หนึ่งศูนย์โอ้สุดยอดว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะ
โอ้เฮียเอ้ยโคตรแย่เลยแบบ
เฮ้ยข้อเดียวรู้เลยเหรอคุณเซียนจังวะ
โคตรเซียนเลยอ่ะไม่เป็นไรกูแพ้เสมอตัวอยู่แล้วเนี่ย
มันก็มันเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองอะมันไปต่อกันอะผมว่ามันเยอะเว้ย
เออ เออ
เสี่ยงตัดตัวไปเลย
เอ้ยสุดยอด
คือ
เฮียเอิดเลยว่ะแม่งเอิดว่ะ
เออเลยว่ะอ่ะมาหนึ่งศูนย์พี่จอนนำนะฮะไปข้อสองครับ
โอ้โห
คนเหี้ยอยู่ มันต้องเป็นคนมันต้องเป็นคนที่อยู่อยู่เก้าทีม
อ่ะเดี๋ยวพี่ตู่เปิดก่อน
มันมีในในไทยมีไม่กี่ทีมอ่ะล่าสุดเบอร์เก้า
เบอร์เก้านะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เออ โหยเฮีย
แขวนสตั๊ดครับ
กูคิดว่ารีซอร์สัตว์ตอนแรกแขวนสตั๊ดแล้วเหรอ
เบอร์เก้า
เอาว่ะเอาว่ะ
เก้าทีม
เบอร์เก้า
แขวนสตั๊ดแล้วเก้า
คือถ้าพี่ตอบถูกเนี่ยไอ้เหี้ยมึงแฮกแล้วกูบอกเลยนี่จอนแผ่นเดียวตอบถูกแล้วที่ตู่ปล่อยของแล้ว
ว่าไม่ยากไม่ยากเพราะว่ามันมีคนที่เลิกเล่นไปแล้วแล้วก็ย้ายทีมเยอะๆอยู่ไม่กี่คนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
โค้ชโย่งตอบแล้วนะ ผิดครับ
ถึงแปดทีมวะโอ้โห
ผิดครับไปอยู่ที่คุณจรครับ
ผิดเลย เอาเบอร์แปดอะ
เฮ้ยเบอร์แปดนะ
ตายแล้ว
อ้าว
โอ้ตายแล
อุดร้ครับ
ว
อุดร อุดรปีล่าแน่เลยอะ
เฮ้ยปีไหนดูดีๆดูโลโก้ก่อน
ใคร
เยอะอุดรเอฟซี
สรุปโลโก้กูก็เอา Google มากูไม่รู้ว่าปีไหน
ประกิตมันเพิ่งเลิกป่าวะ
เฮ้ยประกิตปีนี้อยู่อยู่
ยังกิจยัง
เออประกิต
กิจยังเล่น เอ็ม เอช นครศรี
เฮ้ยไปบอกเขาทำไมเขาน่าจะให้หลอกเขาตอบประกิตเราก็ได้ตอบอีกข้อนะพี่ตู่นะ
ใครวะ ไม่เป็นไรผมอยากรู้เหมือนกัน
<laughs>
เปิดอีกช่องกูก็น่าจะตอบไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย
คุณตอบใครมาก็ได้สวัยใจโตเฮียแล้วก็ตอบมาเถอะ <laughs> ไอ้เหี้ยนานเกินไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะบอกก่อนนะ ของรางวัลไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะคือใครชนะ
ไม่มี
รายการนี้
คือใครใครชนะคือปรบมือให้อย่างเดียวเลยนะผ่านไหมล่ะ
ไม่
อุดร
ผ่านได้นะผ่านได้นะจะได้ไม่เสียฟอร์มไง
อ่ะ
เออผ่านเออมาที่พี่ตู่ครับเบอร์สามแล้วใคร
ผ่านผ่านผ่าน
ผมกลัวตอบไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขารู้
เออ
แต่ผมว่าน่าจะยากอยู่แม่งยังไม่มีในหัวตอนนี้แม่งแบงค์สัสๆเอาเบอร์เจ็ดดิต่อเลยต่อเลยเบอร์เจ็ดไม่รู้
เออ เออ เบอร์เจ็ดนะ อ่ะ
เออ
ไป
โอ้ยใครวะเย็ดแม่
เชียงรายอุดรแล้วปิดท้ายด้วยการแขวนสตั๊ด
โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น
อ่าโค้ชโจนะครับไม่ใช่ครับ
ใครวะเชียงรายแล้วไปอุดรไอ้เหี้ย
อ่าคุณจรคุณถ้าคุณเปิดเบอร์หกถือว่ากระจอกนะนี่มันติดกันไม่ได้นะ
ตอนก็รู้
มันยากจริงนะเว้ยเพราะว่าคือถ้ารู้อ่ะมันจะมีอะไรที่แวบเข้ามาในหัวเลยเว้ย
ตอนนี้แวบยัง
แบบไม่มีเลยเหี้ยไม่มีอะไรแวบเลย
มีไอ้นี่เปิดเชียงรายมากูยังแบงค์เลยเหี้ยกูยังบอกโค้ชโจอยู่เลย
เออ
เอาเอาเอาแค่เชียงรายไปอุดรยังไม่รู้เลยว่าคิดคิดไม่ออกว่ะต้องเบอร์หกว่ะ
เอาเลยเหรอ
เออเบอร์หกมาเลยไม่รู้รู้กันเออกูเชียร์จอนเบอร์หก
เบอร์หก
ไป
เหมือนกันกูก็อยากรู้เหี้ยโอ้ยเหี้ยใครวะเนี่ย ท่าเรือเชียงรายอุดรเย็ดแม่
ท่าเรือไปเชียงรายแล้วแขวนแล้วกูว่าเผลอๆแม่งไม่ใช่ยุคนี้ด้วย
เฮ้ยมันก็
เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องคิดจริงๆว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกู
เอ้าคือ ผมคิดมาเนี่ยผมก็ท้าทายเพราะผมรู้ว่าพี่สองคนเนี่ยเก่งไงเอาธนบูรณ์มาลองเชิงพี่ตอบได้เลยไงคนที่สองมันต้องมีของหน่อยผมบอกให้ผมบอกให้มันมี
ขอก่อน
keyword อยู่รูปเดียวทีมเดียวพี่รู้เลยแต่ผมไม่บอกว่าเลขอะไรมันมี keyword อยู่ถ้าพี่เปิดมาสโมสรนี้ปุ๊บชัด
กูว่าต้องเป็นคนที่เคยเล่นอยู่ในยุคเซอร์
เสื้อเล็กเหรอก็มันอยู่แมนยูไม่ใช่เหรอ
เซอร์เซอร์เด็ดดิเชี่ย
เอางี้กูรู้แล้วว่าใคร
เฮ้ยจริงปะเนี่ยขิงเลยเหรอ
กูน่าจะน่าจะถูกแล้วนะน่าจะถูกอ่ะน่าจะ
เอ้ย
กูไม่แน่ใจกูจำไม่ได้จริง
เออเออ
แต่กูกูแอปชื่อคนนี้มาแล้ว
เอาเอาเอาเว้ยเอาเว้ยมันมี keyword อยู่ถ้าพี่จอนผิดเนี่ยพี่ตู่เปิดให้ถูกป้ายเนี่ยเจอ keyword เลย
ไม่ตอบ
เฮ้ย
ไม่
มึงไม่
ไม่ตอบ
ตอบวะ
เขาไม่ตอบมาสองข้อแล้วนะอ่ะ
ว่าไม่
ฟอร์มเยอะชิบหาย
พี่ตู่ มาครับ
เอาเนี่ยผมเปิดเบอร์หนึ่งแล้วกันผมอยากรู้ว่าที่มามันใช่ที่ผมคิดหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เนี่ยผมจะได้เปลี่ยนคน
อ่ะเบอร์หนึ่งนะ
อ่ากูว่าละ
เอฮิเมะ เอฟ ซี ครับ
ซาลุตะฮิโรโนริ
เฮ้ยทำไมทำไมถึงเป็นซารุตะ
คือไม่แน่ใจตอนเชียงรายไปอุดรอ่ะ
อืม
อ่า
ท่าเรือไปเชียงรายแน่ใจแล้วก็ตอนเนี้ยจริง
แล้วต่อแล้วหลัง
โอ้ย
แล้วมันก็
ก่อนท่าเรือก่อนท่าเรือก่อนท่าเรือ
มันก็แวบแวบ บีจีมั้ง
ก่อนบีจีอ่ะ
ศรีราชามั้ง
อ่ามั่นใจนะซารุตะนะถูกต้องนะครับผมซารุตะ
ไปทีแล้ว
ดี
ไล่มาพี่ตู่ก่อนท่าเรือคือบีจีศรีราชา
ใจเอิดเว้ย ศรีราชามั้ง
โอเคนะตอนนี้ก็ได้เป็นหนึ่งตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคนนี้เป็นไงบ้างเอาให้พี่จอนพี่ตู่เล่าสั้นๆกับนักบอลคนนี้หน่อยพี่ซารุตะ
ผมว่ามันเป็นยุคยุคแรกๆของแบบตอนที่ฟุตบอลไทยมันโตขึ้นมาเป็นอาชีพมิดฟิลด์ร่างเล็กชาวญี่ปุ่นเลี้ยงบอลติดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนอยู่ท่าเรือคือพีคมากเพราะตอนนั้นโค้ชโอ่งทำแล้วก็จับคู่กับพวกเกิกฤทธิ์อะถ้าใครจำได้
มาข้อต่อไปข้อ
อืม
กูคิดว่ากูจะไม่ได้สักข้อแล้วเนี่ย
นี้ ข้อนี้จิ๊กซอว์ครับอ่ะรอบที่แล้วอัปเดตก่อนหนึ่งต่อหนึ่งรอบนี้เนี่ยมีจิ๊กซอว์กับคุณสมบัติข้อละสองคะแนนนะฮะให้เป็นพี่จอนได้เริ่มก่อน มียี่สิบห้าแผ่นป้ายเอาแผ่นป้ายไหนครับ
สิบแปดแล้วกัน
สิบแปดนะ
เลือกมั่ว
เหี้ย
แขนแขนแขนขวาแขนขวานี่อะไรพี่ตู่
แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
สุดยอดมึงดูมึงดูจอ
อะไร แขน
มึงดูจอนจอนเอามือมาซูม
ขยายจออะไรอย่างเงี้ย อ๋อนั่นขำๆจะจริงจังอะไรเนี่ย
เห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างพี่จอนเห็นเห็นอะไรบ้าง
ๆกูก็เห็นเท่ามึงเนี่ยแหละ
เอาอธิบายไงมันต้องอธิบาย
มันก็มี แขนฮะแล้วก็เสื้ออืม
จะเขาชิงถ้วยปะวะคุณจอน <laughs> ชิงเงินแสน
ไม่ยอมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเสื้อแม่งแบบคุ้นคุ้นจัดเลยอะ feel แม่งเหมือนโอสถอะ
เฮ้ยพอเจอซาลูตะปุ๊บพี่คิดว่าผมเอาแต่ของเก่ามาเลยเหรอ
เดาไปมั่วๆแล้วกัน
อ่าว่า
จักรพันธ์แก้วพรหม
จักรพันธ์แก้วพรหมไม่ใช่ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยว
ไม่ใช่แล้วไม่แล้วพูดโอสถทำไม
ผมเน้นเลยผมต้องแต้มนี้ต้องเอาผมเอาเบอร์เก้า
อ่าพี่ตู่ถึงตาพี่ตู่เบอร์เก้าเหรอ
เห็นนะ
จบเลยนะเบอร์เก้าจบเลยนะ
เก้าแม่งหน้าแน่
เห็นอยู่แล้ว
โอ้จบเลย
เนี่ยไวเดอร์เชอร์
วิลเลียมไวเดอร์เชอร์โอเคถูกต้องนะฮะดูกันหน่อยดูคำโพสหน่อยอ่ะชัดเจนนะ ถามพี่จอนคำเดียวเลยครับมันยุคเก่ายังไงวะ
อืม มีเสื้อ
ไม่ใช่คือมึงเอารูปเสื้อซ้อมมาไง
เอาเสื้อแข่งก็โดนดิเสื้อแข่งก็ง่ายดิอ่ะวิลเลียมไวเดอร์เชอร์พี่ตู่ให้ข้อมูลนิดนึงคนนี้
เออ
ก็เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนเหมือนกันนะฮะก็เพิ่งย้ายมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นได้ดีแต่ว่าพอไปเล่นในซีเกมเนี่ย เกิดอาการหัวร้อนไปหน่อยตะบะแต่ก็ถือว่าเป็นอนาคตอีกคนนึงนะของทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เจ็บอยู่ก็เลยลำบากหน่อยกับการแย่งตำแหน่งในพื้นที่แดนกลางของท่าเรือ
อืม ข้อนี้ก็พี่ตู่ตอบถูกนะครับข้อนี้ได้สองคะแนนนะขึ้นนำไปก่อนสามต่อหนึ่งครับผมข้อต่อไปครับข้อนี้เป็นคุณสมบัตินี่เหมือนแฟนพันธุ์แท้ไหมเหมือนเลยนะ
มาก
พี่ตู่ได้เปิดก่อนคำถามครับคุณสมบัตินี่คือนักฟุตบอลคนไหนครับ
ผมชอบเบอร์สี่ผมเอาเบอร์สี่ก็ได้
เบอร์สี่
มันไม่มีเลขแปด
เบอร์สี่ไป
โอ้ยเหี้ย
เอ้านักฟุตบอลมันไม่ต้องซ้ายก็ต้องขวาเลยวะ
เฮ้ย
แต่แค่ซ้ายแม่งมีเยอะเหมือนกัน ก็ต้อง number one ก่อนธีราทรบุญมาทันแล้วกัน
ธีราทรนะครับไม่ใช่ครับผมอ่ะพี่จอน
เบอร์สอง
เบอร์สองไป
keyword ไหมอุ้ยเคยครับ
เอาไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่อุ้มยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยคนไทยตีนซ้ายมีอุ้มคนเดียวเลยดิต่างประเทศอ่ะ
เฮ้ยเคยค้าแข้งต่างประเทศมันก็อาจจะ อาจจะเป็นแบบยุคเก่าก็ได้
การ
อ่ะถูกยุคเก่ายุคใหม่ถูก
ซึ่ง แวบเข้ามาในแวบเข้ามาในหัวหนึ่งคน
เออ
ค้าเคยค้าแข้งต่างประเทศแล้วก็เท้าซ้ายกาเบรียลบาติสตูต้า
ไอ้สัสบอลไทยโอ้ฉีกฉีกที่หมาย
โอเคโอเค ไอ้สัสตอบตอบแลนกิ๊กได้ไว้เหี้ยขี้เกียจคิดเอาแวบแวบเข้ามาคนนึงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
ตอนที่ธนบูรณ์ถูกพี่ก็แวบเข้ามานะพี่ไม่เชื่อสัญชาตญาณเหรอ
ดูสิตเฉลิมแสน
ดุสิตเฉลิมแสนนะครับขาแข้งต่างประเทศเขาเล่นเล่นที่ไหนพี่
พองอัญญาลาย
เอางานยาลาอ่ะ
เวียดนามไงเท้าซ้ายด้วย
อ่า โอเคคำตอบก็คือดุสิตเฉลิมแสนครับผม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยถูกอีกแล้วเหรอ
เก่งใช่ไหม เก่งจังวะ
กูเลือกเบอร์เบอร์หนึ่งของยุคนี้มึงเลือกเบอร์หนึ่งของยุคนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยอ่ะนี่
ก็มันแวบเข้ามา
นี่ keyword ไหม
ไอ้
เออนี่คิดสามอันเนี้ยรู้แล้ว
อ่ะอันนี้ keyword ไหม
เออถ้าถามมันก็รู้แล้ว โอ้โหโคตรไอ้เหี้ยคุมทีมได้แชมป์ไทยลีกก็ใช่ผมคิดอยู่สองคนเมื่อกี้แต่แวบมาคนแรกคือพี่โอ่งอีกคนนึงคือ
ครับ อ่า
อืม
สุธี
อ่า
อืม
โอเคนะถ้าเปิดอันนี้สมมุติถ้าห้าข้อนี้ข้อไหนจับคู่กันแล้วพี่ตอบได้เลย
เออ คุมทีมได้แชมป์ไทยลีกกับอยู่ในชุดทีมทีมก็จบแล้วไอ้เหี้ยไม่มีแล้วคนอื่นอ่ะ
อืมคนเดียวเออโอเคเฮ้ยสูสีว่ะไม่น่าเชื่อนะจบสี่ข้อเสมอกันสามต่อสามนะสุดยอดนะอ่ะข้อสุดท้ายครับนี่คือคำถามครับถามตรงๆครับ
ไอ้
แชมป์ไทยลีกครั้งแรกของเมืองทองตอนนั้นเนี่ยจบฤดูกาลด้วยการมีกี่แต้มอันนี้เนี่ยถ้าตอบเป๊ะๆคือชนะไปเลยแต่ว่าถ้าตอบแล้วใครที่ใกล้เคียงสุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันสามเท่าให้พูดมาคนละหนึ่ง
แม่
เอาโอเค
ตัวเลขคนละหนึ่งตัวเลขคิดเลยอันนี้
แต่ผมจำผมจำจริงผมจำไม่ได้หรอก
คำนวณ
ตอบเลขก่อนแล้วเดี๋ยวผมผมจะถามว่าทำไมถึงตอบเลขนี้โอเคให้ตอบเลขไปก่อนนะ
ให้คนตอบ
Fifteen minutes later.
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สอบโอลิมปิกปะเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่อะไรหนา
อ่ะผมได้เลขละ
อ่ะมาโอเค
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองพี่ตู่ครับ
เออเดี๋ยวผมขอขอขอคำนวณแล้วกัน
เฮ้ย
ผมจำไม่ได้เพราะว่า
นี่นี่มีคำนวณโชว์ด้วย
มันมีสิบแปดทีมตอนนั้นอ่ะจะเตะสามสิบสี่นัดผมคิดว่าเมืองทองน่าจะแพ้ไม่เกินสามเพราะว่าพี่แท็กทำตอนนั้นอ่ะผมคิดว่าเสมอเนี่ยน่าจะประมาณสามนัด
อ่า อืม เฮ้ย
เสมอสามนัดก็
นี่คำนวณเป็นคำนวณเป็นสูตรเลยนะ
Two weeks later.
น่าจะประมาณแปดสิบเจ็ดนี่แหละอ่ะแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดพี่จอล่ะทำไมพี่จอตอบเท่าไหร่นะทำไมทำไมเจ็ดสิบสอง
เดาไอ้เหี้ยก็
คำตอบที่ถูกนะครับไปดูเฉลยพร้อมกันคำตอบที่ถูกนะครับเมืองทองได้แชมป์ไทยลีกครั้งแรกเขาทำแต้มไปทั้งหมด
ออกมาเป็น
หกสิบห้าแต้มครับ
โอ้
ข้อมูลนิดนึงครับปีนั้นเนี่ยไทยลีกมีสิบหกทีมครับ
เอาสิบหกเห
อ่
เอ้า
รอ
า
มันมีสิบแปดทีมตอนนั้นอ่ะจะเตะสามสิบสี่นัดผมคิดว่าเมืองทองน่าจะแพ้ไม่เกินสามเพราะว่าพี่แท็กทำตอนนั้นอ่ะ
อ่า อืม สิบหกทีม เมืองทองเนี่ยแข่งไปทั้งหมดนะฮะสามสิบเกมชนะสิบเก้าเสมอแปดแพ้สามอ่ามีหกสิบห้าแต้มที่สองเป็นชลบุรีเอาเป็นว่าสรุปคะแนนก็ข้อนี้ไม่มีใครถูกนะครับแต่ว่าพี่จอนใกล้เคียงกว่าก็พี่จอนชนะไปในเกมนี้ครับผม
อ๋อ ไอ้เหี้ยจะดีใจดีใจด้วยมือเดียวอีกมือหนึ่งถือมือถืออยู่
วันนี้เรียบร้อยนะฮะแมตช์แรกเทปแรกก็เป็นพี่จอนเอาชนะพี่ตู่ไปได้ครับผมโอ้สุดยอดนะเสียดายไหม
นี่
เสียดายดิเสียดายแบบถ้าสมมุติว่าจำได้ว่ามีสิบหกเนี่ยคือมันไปติดเต็มเป็นข้อสุดท้ายไปติดเป็นสิบแปดอยู่ตลอด
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเชิญทั้งพี่จอนพี่ตู่มาเล่นอีกแต่ว่าอาจจะคู่คนอื่นนะอาจจะมา
อืม
battle
ได้
ครับ
กับคนอื่นเออนะโอเค
ดิได้
อืม
วันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกกันเดี๋ยวมีโอกาสมาแจงกันอีกกับรายการบอลไทยใครก็ได้รายการที่จะเอาใครก็ได้ในวงการฟุตบอลไทยนะครับมาเล่นเกมแบบนี้กันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอลเต็มแม็กซ์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนทั้งสามคนสวัสดีครับ
ครับ